ซื้อตัวดีเลยนะซื้อซื้ออะไรวะยี่ห้ออะไรวะ
Saramonic
Saramonic หมื่นหนึ่งลงทุนแล้วก็ซื้อกล้องซื้ออะไรใหม่ซื้อคงซื้อขากันแบบเป็นกิจจลักษณะอยากจะทำช่อง แล้วช่องเนี่ยเปิดมานานแล้วเปิดจากโควิดแต่ไม่ได้ทำมาทำปีอะไรวะห้าห้าไอ้หกห้าฮะ
อ่า
หกห้าหกหกเจ็ดอ่าใช่หกห้าปลายปี มาทำกันเนี่ยมีคนดูอยู่เท่าไหร่ไหมคลิป คนดูผมอยู่มัน คลิปคลิปหลักสิบคนอ่ะเออแล้วก็แล้วก็ sub เนี่ยกว่าจะได้สี่ร้อย sub อ่ะแม่งสามสี่เดือนอ่ะเชื่อป่ะแล้วรู้ว่าฉลองกันตอนไหนฉลองตอนสี่ร้อย sub ไอ้เหี้ย สี่ร้อย sub นี่ถือเบียร์แบบใช้เบียร์กับนี่นะแล้วลูกชิ้นแบบฉลอง sub อ่ะคิดดูสี่ร้อย sub ตอนนั้นอ่ะโคตรดีใจเลยเฮียแบบโอ้ยสุดๆอ่ะ
งานวันนี้มิตรแหละกูไปซื้อลูกชิ้นมาฉลองสี่ร้อยซับ
จริงๆ แล้วไปถ่ายงานตามตามไอ้นี่นะอะไรนะตามงานงานแบบงานแฟร์อ่ะ
งานแฟร์งานแฟร์
เราก็ไปงานแฟร์กันแล้วไปถ่ายงานกันโอ้โหเฮียแม่งเหงืองนี่ซอกเลยแต่อยากเดินอยากจะไปอยากจะคือง่ายๆอยากอยากจะอยากจะทำคลิปให้คนดูอ่ะเราก็ไปตอบโจทย์ไงเหมือนแบบเขาคงสนใจเราอ่ะเราพาไปดูนู่นนี่นั่นสุดท้ายเชื่อป่ะไม่มีคนดูมีคนดูอยู่สองร้อยคนร้อยคน ซึ่งคราวนี้ผมก็เปลี่ยนความคิดไง ถ้าออกไปอย่างเงี้ยแม่งค่าใช้จ่ายเยอะต่อคลิปหนึ่งนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ผมทำไงวะ ผมก็ตัดคลิปโง่ๆอ่ะหัวท้ายซ้ายขวาลงมาตึ้ง เออคนดูเต็มเลยกันนี้เขาไม่ตอบโจทย์กับการที่เราทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะคนดูเนี่ยเขาจะดูอะไรที่มันไม่เป็นชิ้นเป็นอันอ่ะเขาชอบดูแบบนั้นมากกว่า เข้าใจว่าแล้วผม <laughs> ผมก็อ่านอันนี้ก็ตอบโจทย์ไปเรื่อยๆเชื่อไหม ในระยะเวลาไม่นานนะแป๊บเดียวอยู่ประมาณสัก ช่วงระยะเวลาหกเจ็ดเดือนเนี่ยแม่งคลิปขึ้นแสนเลยงงเลยดิคราวนี้เก่งจัดเลยหรือว่าเฮ้ยเรามาเหลือตอนแรกเราเดินผิดทางวะใช่ป่ะตอนนี้เราก็เริ่มเดินถูกทางเราก็เลยรู้สึกว่าเอองั้นเราทำอย่างนี้ดีกว่าคนดูเท่าไหร่นะประมาณตอนนั้นคนดูเริ่มเริ่มมีเป็นเป็นแสนแล้ว เชื่อไหมแล้วคลิปมาชนล้านคนดูแบบไอเนี่ยยอดวิวอะ ได้ล้านหนึ่งโอ้โหดีใจแบบ เชื่อป่ะแบบโอ้โหเราทำได้แล้วเว้ยคนดูเป็นล้านเลยเว้ยจริง แต่ปัจจุบันนี้ก็มันก็โรยลาไปนิดนึงนะแต่ก็คนดูปกติแหละของผมก็อยู่ประมาณนี้
มีพระของตาไม่รู้แท้หรือเปล่า ยกไปที่ร้านได้ไหม
มาดิ
อ่าต้องต้องมาแนะนำก่อนดีกว่าว่าถ้าเกิดเป็นพระพระพระใหญ่
ส่งรูปมาก่อนดีกว่า
ส่งรูปมาก่อน ถ้าเกิดเผื่อมาแล้วมันไม่ได้ซื้อขายกันจะเสียเวลาขนย้าย
ใช่ใช่ใช่ส่งมาก่อนดีกว่า
ส่งรูปไว้ในไลน์เลยครับ